เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่า Dynamo จะช่วยเหลือในการสร้าง BIM Model ได้อย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มี Revit เวอร์ชันตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ขึ้นไป ก็จะมี Dynamo ติดมาให้แล้ว เข้าไปที่แท็บ Manage แล้วก็เปิด Dynamo ขึ้นมาครับ เมื่อโปรแกรม Dynamo ขึ้นมาแล้วเราคลิก New เพื่อเปิดไฟล์ใหม่ของ Dynamo ขึ้นมา เราลองมาดูคำสั่งพื้นฐานของ Dynamo นะครับ ทดลองทำตามทีละคำสั่งไปก่อน เริ่มจากไปที่ Input Basic แล้วก็ Number พอเราคลิก Number จะมี Dialog Box เล็กๆขึ้นมา เราเรียกมันว่า Node นะฮะ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ อ่ะ ซูมเข้ามา Number ก็จะสามารถปรับกรอกค่าตัวเลขตรงนี้ได้ ทีนี้ผม Copy มันขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แล้วหลังจากนั้นผมไปที่ Math Operator แล้วก็เปิดคำสั่งบวกขึ้นมา ก็จะมีโหนดที่เป็นคำสั่งบวกขึ้นมา เราก็ลาก number ตัวแรกไปเป็นค่า x number ตัวที่สองไปเป็นค่า y ทีนี้เราก็คลิกขวาที่หน้าจอ เพิ่มคำสั่ง watch w a t c h เพื่อดูผลลัพธ์ของมัน เราลากผลลัพธ์มันมาที่ watch ลองปรับค่า number ดูครับ ผมให้ค่า x เป็น ห้า ค่า y เป็น แปด ผลลัพธ์ก็จะออกมาที่ สิบสาม ผมลองปรับค่า x เป็น สิบสอง ดู คำตอบก็จะออกมาเป็น ยี่สิบ ทีนี้เราลอง advance ขึ้นมาอีกนิดนึง เรากลับไปที่ input ครับ แล้วก็ basic เราเปลี่ยนจาก number ธรรมดาเป็น number slider ก็จะมีช่องให้กรอก number เหมือนกันเพียงแต่ว่าคราวนี้มีแท็บ slider เพิ่ม เราลองปรับแต่งค่า slider ให้ค่า min เป็น หนึ่ง ค่า max เป็น สิบ แล้วให้สเต็ปทีละ หนึ่ง ทดลองลาก slider ดูครับ เรา copy slider ตัวนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว Ctrl C Ctrl V เสร็จแล้วเราให้คำสั่งคำนวณมัน operator คราวนี้เราลองคูณดูบ้าง ให้ slider ตัวแรกเป็น x slider ตัวที่สองเป็น y แล้วก็ไปที่คำสั่ง watch นะครับ แล้วก็ copy มันออกมา แล้วลากเส้นใหม่เข้าไป ทดลองลาก slider ดู ถึงตอนนี้ก็คือเราได้ค่ามาสองค่าแล้ว เราจะเอาสองค่าที่ได้ไปสร้างโมเดลกัน โมเดล basic ที่สุดก็คือโมเดลของจุด เราคลิกขวาที่หน้าจอแล้วก็พิมพ์คำสั่ง point p o i n t มีตัวเลือกขึ้นมาเราก็เลือก point by coordinate แล้วเราให้ค่าแรกเป็นค่า x ค่าที่สองเป็นค่า y สังเกตที่หน้าจอโมเดลจะมีจุดเกิดขึ้นละ โดยที่พิกัดของจุดก็จะอ้างอิงมาจากค่า input ที่เราให้ ทดลองลากสไลเดอร์ดูครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการสร้างเส้น เส้นก็มีต้นกำเนิดมาจากจุดสองจุด เรา copy ชุดในการสร้างจุดทั้งหมด Ctrl C Ctrl V ขึ้นมาอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้เรามีจุดอยู่สองจุดนะครับ แต่ว่าตำแหน่งมันทับกันอยู่ ทดลองปรับสไลเดอร์เพื่อให้ตำแหน่งมันแยกออกจากกัน ตอนนี้เรามีสองจุดนะครับ ถ้าเราจับชุดแรกจะเห็นว่านี่คือจุดที่หนึ่ง อันนี้คือจุดที่สอง จากนั้นเราสร้างโหนดของ line ขึ้นมาครับ คลิกขวาที่หน้าจอแล้วพิมพ์ line L I N E เลือกตัวแรกเลยครับ by start point end point จะมีค่า input สองค่าให้กรอก ก็คือค่าของ start point และ end point เราลาก point แรกไปที่ start point ลาก point ที่สองไปที่ end point ก็จะมีลายเกิดขึ้น ทดลองปรับสไลเดอร์ของตำแหน่งจุดทั้งสองจุดดูเส้นที่ได้ก็จะจะอ้างอิงจากค่า input ที่เราให้ไป เมื่อสร้างลายได้แล้วต่อไปเราจะทดลองสร้างรูปทรงสองมิติกันนะครับ อ่ะ เราเริ่มจาก rectangle ครับ สี่เหลี่ยม R E C T A N เราเลือก rectangle by width length นะครับ มีโหนดของ rectangle ขึ้นมา ถ้าเรากลับไปดูที่หน้าโมเดลเราจะเห็นว่ามีค่า default ของรูปทรงสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นที่จุดศูนย์ศูนย์ Input ที่ต้องการก็คือสองค่า width กับ length ผม copy slider ตัวเดิมออกมาใช้เลย Ctrl C Ctrl V แล้วก็ลากค่าแรกเป็นค่า width ค่าที่สองเป็นค่า length ทดลองปรับสไลเดอร์ที่ควบคุมค่า width กับค่า length ดูต่อไปทดลองสร้างวงกลมครับ คลิกขวาบนหน้าจอแล้วก็ circle C I R C L E เราเลือก by center point and radius เมื่อโหนดของ circle ถูกสร้างขึ้น ก็จะมีรูปทรงกลมที่เป็นค่า default เกิดขึ้นที่จุดศูนย์ศูนย์ รูปทรงวงกลมมีค่า input ที่ต้องการสองค่าก็คือค่าของ center point กับค่าของ radius ผม copy number slider ออกมา แล้วก็โยงมันเข้าไปที่ radius ก่อน เพราะฉะนั้นสไลเดอร์ตัวนี้ก็จะควบคุมรัศมีของวงกลม ส่วน Center Point สิ่งที่ต้องการของ Center Point ก็คือค่าของ Point ก็คือพิกัดของจุด ผมย้อนกลับไปหาจุดที่เราสร้างไว้ในตอนแรก แล้วผมก็ Copy ชุดคำสั่งของการสร้างจุดออกมาสักจุดหนึ่ง ผมเลือก Copy ชุดนี้ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แล้วก็จับย้ายมันเข้ามา หลังจากนั้นลากจุดที่ได้เข้าไปใน Center Point จุดศูนย์กลางของวงกลมก็จะถูกย้ายไปที่จุดที่เรากำหนดให้ ทีนี้เราทดลองย้ายวงกลมตัวนี้ออกมาครับ เราก็ปรับที่ค่าสไลเดอร์ที่ควบคุมตำแหน่งของจุด ถึงตอนนี้เราสร้างรูปทรงได้สามรูปทรงแล้วนะครับ ก็คือเส้นตรง สี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลม ผมขอจับโหนดเพื่อให้เราเห็นชัดๆว่าแต่ละโหนดนั้นควบคุมอะไรอยู่บ้าง โหนดกรุ๊ปแรกนี้ควบคุมเส้น โหนดกรุ๊ปที่สองควบคุมสี่เหลี่ยม และโหนดชุดที่สามควบคุมวงกลม ขั้นตอนต่อไปผมจะนำเส้นเรขาคณิตสองมิติที่ได้มาทำเป็นรูปทรงสามมิติ ผมใช้คำสั่ง curve c u r v e dot extrude e x t r u d e แล้วก็เลือกตัวที่เป็น extrude at solid distance เริ่มจากรูปทรงสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ โหนดของ curve extrude มีค่า input ที่ต้องการสองค่าก็คือค่า curve ก็คือรูปทรง แล้วก็ distance ก็คือระยะที่ต้องการให้มัน extrude ขึ้นไป ผมลาก rectangle เข้ามาใน curve จะเห็นว่าสี่เหลี่ยมก็ถูกยืดขึ้นมา ทีนี้เรา copy number slider มาอีกตัวหนึ่ง Ctrl C Ctrl V แล้วให้ตัวนี้ควบคุมในระยะความสูง ทดลองลากสไลเดอร์ดูครับ ทีนี้ผมลอง extrude ตัวทรงกลมดูบ้าง ผม copy ตัว curve extrude ออกมาอีกหนึ่งตัว Ctrl C Ctrl V แล้วลากรูปทรงวงกลมเข้าไปใน curve ของตัวใหม่นี้ จะเห็นว่าวงกลมก็ถูก extrude ขึ้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้สไลเดอร์ตัวเดียวแต่ว่าควบคุมความสูงของสองรูปทรง ลองปรับค่าที่สไลเดอร์ดูครับ คลิกไปที่มุมมองของโมเดลเพื่อหมุนดูการแสดงผล กลับมาที่หน้าจอโหนด และนี่ก็คือพื้นฐานการสร้างรูปทรงสามมิติด้วย Dynamo